คือวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Sakura School Simulator ชีวิตแบบหนึ่งจะทำอะไรบ้างก็จะมารีวิวบ้านที่สร้าง คือแบบจะมีเสียงแทรกนิดนึง เสียงแบบร้องเพลงอะไรอย่างงี้ก็แบบเสียงแบบอะไรอย่างงี้ก็สวัสดีนะคะ คือแบบตื่นเช้ามาเราก็ต้องแบบ หาอะไรทำก่อนนะตื่นเช้ามาเราก็จะอาบน้ำไปอาบน้ำกัน คือแบบเราเจอน้องแมวด้วยค่ะเดี๋ยวค่อยพาน้องแมวไปอาบน้ำเนาะ แต่ไม่รู้จะได้อาบหรือเปล่านะคะบอกเกริ่นไว้ก่อนนะ จากนั้นเราจะไปอาบน้ำกันนะฮะ แบบอันนี้เราก็จะมาพากย์เสียงทีหลังนะ คืออาจจะมีเสียงแทรกนิดนึง เราก็จะแบบมาแบบอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วเราจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เปลี่ยนเสื้อผ้ามันก็จะมีเสียงแบบกู้กู้กู้อะไรหน่อยนะฮะ แบบคือที่เธอเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าเราแบบ ไม่ได้อยู่แบบห้องที่ไม่มีคนนะฮะ นี่เราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะฮะอย่าเสียงดังสิ เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะฮะ คือแบบเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะทุกคน เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนาะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน พอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเราก็จะ ออกไปแบบหาอะไรทำนะฮะ พอออกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าปุ๊บ เราก็จะไม่ที่นะคะคืออย่าลืมติดตามช่องที่เราด้วยแต่ตอนนี้ก็คือแบบ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคน คือแบบเราก็จะออกไปอันนี้เนี่ย เราก็จะออกไปซื้อของเนี่ย เราก็จะออกไปซื้อของเนี่ยฮะ เราก็จะออกไปซื้อของนะ ก็แบบเมื่อกี้ก็เช็ดได้เลยไม่รู้ติดมือ ออกไปซื้อของ ก็มันก็ ไปซื้อของนะครับเมื่อกี้แบบเช็ดได้ติดมือเจ็บมากเลย ออกไปซื้อบ้านโอ้รถชนไม่เป็น เราก็แบบเขาเรียกว่าแบบเราก็จะมาซื้อบ้านกันนะฮะ เกียร์แบบขอตัดเสียงแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อกี้นี้ มาซื้อบ้านกันนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับจะซื้อบ้านหลังไหนดีครับเอาบ้านที่แพงที่สุดค่ะ โอเคครับ เอาบ้านหลังไหนครับเอาบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนเราซื้อบ้านเสร็จแล้วนะฮะ โอเค พอเราซื้อบ้านเสร็จแล้วเราก็จะมาแบบไปในบ้านกันฮะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะไม่ยาวนิดนึงยาวมากเลยเดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วนะฮะให้คลิปแป๊บนึง มันอาจจะเร็วกว่าปกติเพราะเราเพิ่มความเร็วนิดนึงนะทุกคน เราก็จะแบบ เดินไปนะฮะทำอะไร อันนี้เราก็จะเดินไปนะคะ นี่มาถึงบ้านแล้ว พอมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็เดินลงมานะ พอเดินลงมาเสร็จเราก็จะแบบเจอบ้านหลังนี้ก็คือจะตัดภาพตอนที่แบบเราจอดรถเสร็จแล้วแบบจอดรถเสร็จแล้วสวยงามครับ จังหวะนี้ รถก็บุ้มบุ้มนิดนึง ลืมไปว่าจะซื้อรถแต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวค่อยซื้อ EP หน้าอะไร ประมาณนี้นะคือแบบเขาจะเรียกว่าแบบบ้านนะ คือแบบมันสวยมากมาก เราคือสร้างเองถ้าคนไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ ใครจะเชื่อเนาะ แบบคนอะไรจะสร้าง เราก็แบบคิดว่ามันก็สวยในแบบของเราแต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่สวยอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปได้นะคะก็คือเราแบบไม่ได้แบบ อยากให้คนมาแบบชมเราอะไรอย่างนี้ เราแค่แบบอยากให้มันแบบทุกคนชื่นชมอะไรอย่างนี้นะคือแบบเราก็จะพามาดูบ้านอะไรอย่างนี้นะทุกคน นี่นะ ก็จะเป็นแบบมันก็จะเป็นหน้าปกไปอะไรอย่างนี้คือแบบ
อีกอันหนึ่ง
เราก็จะไม่อธิบายอะไรมากนะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่อยเข้าบ้านนะทุกคน แบบตรงนี้จะเป็นที่แบบ มีเป็ดด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยพาไปทัวร์ตรงนี้จะเป็นน้ำพุเดี๋ยวรอพูดนะคะว่าน้ำพุเราจะสอนไหมเราจะรอตัดสินใจนะ คือแบบเราก็จะมาแบบบ้านหลังนี้เราขอทำเป็นหน้าปกก่อนนะ <laughs> โอ้ยมีคน เอื้อมด้วยนะ คือแบบ <laughs> เราก็จะทำหน้าปกนะทุกคนคือแบบเราถ่ายหน้าปกเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะพาทุกคนมาดูตรงนี้นะก็จะเป็นแบบ มันก็จะมาสามารถแบบมีรถ2คัน1คันมีจักรยานอีก1อันเฮ้ย2อันสีลิ้นพันกันแล้วก็จะมีหัวใจที่ถามว่าอ้ายสวยไหมหัวใจอ่ะ
สวย
โอเคนะฮะ สวย ก็เป็นหัวใจเรียบๆที่แบบใครก็ทำได้แต่แบบอยากให้รู้ว่าเราก็ทำเป็นนะ คือแบบ อยาก อันนี้เราก็จะเป็นที่นั่งเอาไว้นั่งแบบชิลๆสบายๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบ เขาเรียกว่า บ้านเนาะเป็นร่มกันลมเอ้ยกันแดดเอ้ยถูกแล้วเอ้ยเดี๋ยวสมองเบลอหมดแล้ว ภาคเยอะเกิน
โหลดเกมมาใหม่ๆไม่ใช่ถามพี่ไผ่ใช่ไหมพี่ไผ่
คือแบบตอนนี้ก็มี คือแบบตอนนี้ก็มีช่องหลายช่องเขาอัดนะคะคือแบบ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะคือแบบมันก็จะมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะเช่นช่องแบบเราก็ถ้าใครอยากกดติดตามช่องเกม Channel ก็ไปได้นะคะเดี๋ยวเราจะแบบเอามาให้ดูนะคะว่าเกม Channel มันเป็นยังไงนะคะเผื่อคนอยากจะเข้าไปติดตามนะก็มีติดตามผู้ติดตามแค่2คนเขาก็ทำคลิปดีอยู่นะเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะเผื่อแบบอยากใครอยากไปติดตามอะไรอย่างนี้ ก็แบบมันก็จะเป็น ตอนท้ายเราก็จะให้ดูช่องแบบ2ช่องนะคะ คือช่องแบบเพื่อนพี่ น้องเราคือเกมชาแนลส่วนพี่เราคือ KHM อะไรก็ได้สำหรับใครที่อยากไปติดตามอะไรอย่างนี้นะคะ แบบเขาก็อาจจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเดี๋ยวเราอ่านให้ดูนะคะ คือแบบ KHM อะไรก็ได้ก็ช่างเถอะนะ แบบเราพูดผิดนะคะทุกคนคือแบบ เราก็อยากให้ดูช่องนะคะ คือแบบ ใช่ อันนั้นคือช่องเก่าเดี๋ยวจะมีช่องใหม่นะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นเลย คือแบบเราก็จะเข้ามาชมบ้านกันต่อนะคะ หลังจากที่เราพูดสัญญารายอะไรไป นานาชนิดนะคะ คือแบบนี้ก็จะเป็นที่แบบ
ไม่รู้ว่ากดยังไงแล้วมันก็กลาย
อะไรสักอย่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เผาไม้ เผาต้นกล้วย เอ้ยต้นไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นจักรยานเด็ก อันก็จะเป็นลิฟต์ใช้อันนี้ขึ้นแล้วเขียนไปอยู่นะคะ คือแบบให้ทุกคนอะกดเข้าไปที่ ตรงนี้เนาะ จากนั้นเราก็เลื่อนหาอุปกรณ์เลยอันนี้ จากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นไป เราขอเพิ่มความเร็วด้วยนะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลยนะ แต่มันจะแหลกๆนิดนึง แล้วก็ไม่อยากเลื่อนขึ้นไป ก็ใครที่แบบไม่อยากเลื่อนขึ้นไปก็ขี่นั้นขึ้นไปเลยขอจัดก่อนนะคะทุกคนคือแบบ มันก็แบบอย่างนิดนึง มันก็สามารถเลื่อนขึ้นไปได้ แต่เราไม่เลื่อนนะ เราก็จะเขียนนี้ไปอาจจะง่ายกว่าเนาะ ใครที่แบบมันไม่รู้แชร์ ID ได้นะคะ ไม่รู้สับเราเป็นอะไรเนาะ คือแบบใครอยากดูก็มาดูนะคะ ดูที่ช่องเราเพราะว่าแบบมันแชร์ ID ไม่ได้เนาะ คือเราเขียนไว้ว่า สร้างสระน้ำนะทุกคน แล้วก็แบบ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบเขาเรียกว่าโดมหิมะพูดถึงไหนนะ อ๋อ โดมหิมะเนาะทุกคนแบบตอนนี้ก็จะเป็นที่นั่งเมื่อกี้เขาไปคุยอะไรมานิดนึงนะ เก็บมันก็ดูไม่ได้ตัดเสียงนะ คือแบบเราก็แบบต่อกันอะไรอย่างนี้นะทุกคน ก็แบบ <laughs> เราก็แบบตัดเสียงอะไรอย่างนี้เนาะ เสียงเราอาจจะแบบดูแบบไม่เป็นธรรมชาตินะคะ คือแบบเสียงเราคือเราก็ไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้นนะคะ เราก็แบบจะเป็นที่นั่งอะไรอย่างนี้ คือแบบเราจะไม่บอกว่าเราอายุเท่าไหร่เก็บเป็นความลับนะครับ เอ้ย <laughs> นะคะ คือเราก็อาจจะมีเสียงอะไรนิดนึงที่แบบ อะไรงี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลมแสงอะไรงี้นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นกระจกเต็มเลยนะคะ คือแบบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ จักรยานนิดนึงส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แบบเราก็แบบจะพาทัวร์นะ คือแบบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือแบบไม่รู้เสียงอะไรนะ 11 11 นะคะ 11 12 มั้งคะ เมื่อกี้มีคนสั่งเซเว่นมั้ง นะคะ ตรงไหนนี้ก็จะเป็นแบบที่แบบไว้นั่งนะฮะ นี่เอ้าทำไมขึ้นไปตรงนั้นนะก็แบบที่นอนจัดท่าทางได้แล้วก็กดไปที่เมนูแล้วก็ท่าทางนะคะ คือแบบมันก็จะเป็นจัดท่าทางได้หาท่านอนที่มันพอแบบพอสามารถดูคอมได้อะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราจะหาแบบเดี๋ยวเราจะค่อยทำละครทีไหมละครเก็บสกุระใครที่แบบอยากดูก็แบบบอกด้วยนะคะ นี่ มันก็จะเป็นที่แบบ อ่างน้ำเลยนะคะแบบนอนชิลๆแบบ ชิลๆเลยนะคะ มันก็คลิปอาจจะนานนิดนึงนะคะพอดีแบบ คลิปแบบมันก็แบบเราก็แบบถ่ายสดๆเนาะแล้วแบบเราแค่จะมาพากย์เสียงเฉยๆเพราะว่าขี้เกียจตัดเนาะ
เอ้าอีเวนนี่ ห่วย
แล้วก็แบบตรงนี้จะเป็นโซฟาสีเหลืองแบบเล็กๆตะมุตะมิน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบ มันเขาเรียกว่าอันนี้เรียกว่าอะไรนะ เนี่ยอันนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร
ลำโพงแล้วกล่องใส่ซีดี
ลำโพงที่ใส่ซีดีเราทำเป็นไมโครเวฟนะฮะเอาไมโครเวฟมาทำใครเคยเห็นบ้าง คือแบบมันก็สวยนะแบบไอเดียมันเจิดรส คือแบบใครก็อยากให้เราสอนอะไร
ไอเดียมีเจอบ้างนะ
ก็บอกได้นะคะ คือแบบเราก็ไม่ได้มีไอเดียขนาดนั้นแต่แบบเขาเรียกว่าเราคิดได้อยู่นะคือเราก็ไปดูคลิปเขาสร้างมาไม่เยอะมากนะคะเราก็สร้างด้วยตัวเองคือแบบอันนี้เราไม่ได้ลอกใครมานะแต่น้ำพุอ่ะเราเคยเห็นคลิปแบบเราก็มาสร้างเป็นน้ำพุอะไรอย่างนี้นะ คือแบบมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้นะคือทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลำโพงอะไรอย่างนี้เนาะ คือแบบเราก็แบบเป็นทีวีเล็กๆนะเอาไว้นั่งชิลๆมันจะเป็นที่นั่ง คือแบบเอาแล้วเราหยุดอะไรเนี่ยเอ้ยเดินสิเฮ้ย เราก็มาอัดเสียงทีหลังไม่รู้จะพักยังไงนะเดินเดินได้แล้วโอเคเดินแล้วนะเดินเป็นที่นั่งแบบ ชิลๆแบบนั่งแบบสบายๆกินเค้กอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าแบบ ที่แบบ เอาไว้แบบ เขาเรียกว่าแบบ ดูหนังสืออะไรเงี้ยมันนั่งกินแบบอะไรอย่างงี้ ไว้นั่งกินส้มนะคะคือแบบเราจะมาแบบ กินส้มอะไรนี้ใครบอกว่าสวยก็คอมเมนต์หน่อยนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะแสดงความคิดเห็นกับเราได้เราไม่หยิ่งนะคะ โอเคนะทุกคนคือแบบตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่นนะคะคือแบบเราก็ไม่อยากทำคลิปแค่แชทปลอมเนาะคือแบบมันก็เป็นไอเดียเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคนขี้เกียจดูอะไรเงี้ย
คอนเทนต์เดิมหรือเปล่า
เราก็ไม่อยากทำคอนเทนต์เดิมอะไรอย่างงี้นะก็แบบหาทำคลิปอื่นบ้างอาจจะลงอะไรที่มันแปลกๆไงแต่เราก็จะลงแชทปลอมบ้างนะคะทุกคน
ใช่นะน้ำอุเตอะ
<laughs> มันก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ที่นั่งสีฟ้ามันจะเป็นน้ำสบายสบายนะคะอาจจะมีเสียง อะไรนี่ก็ว่าไปนะคะมันจะเป็นน้ำนะทุกคนกระโดดขึ้นไปไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นที่นั่งได้นะคะ เอากระโดดสิไปขึ้นไปโอเคทุกคนขึ้นแล้วมันก็จะเป็นแบบเอาไว้นั่งก็คือเอาพรมมาทำแล้วก็จะมีถ้วยเนาะแบบอยากให้เราสอนในก็บอกได้นะคือแบบตัวนี้ก็จะเป็นที่แบบ เขาเรียกว่าสระน้ำเด็กคือแบบมันสวยมากเลยคือเราชอบโซนนี้นะคะ คือแบบมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเราก็จะพาทุกคนไปดูแบบข้างในนี้กันเลยนะ คือแบบ <laughs> ตรงนี้เราก็จะเป็นที่แบบเอาไว้แบบวางซักผ้าอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านิดนึงส่วนนี้ก็จะเป็นราวตากผ้าเอาขึ้นไปโหนทำไมนั่นน่ะ ก็จะเป็นที่ซักผ้านึงก็เป็นที่นั่งรองผ้าตรงโต๊ะนี้เนาะแต่เราไม่ได้นั่งไปดูเนาะ คือแบบตรงนี้จะเป็นแบบตะกร้าใส่ผ้าอะไรอย่างนี้เราจะกระโดดเข้าไปนะคะคือเราไม่ต้องกระโดดหรอกสวยไหมทุกคน ใครบอกสวยก็สวยใครบอกไม่สวยก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะครับ จะเป็นที่ชั้นวางอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะวางผ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้แบบ อย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบ นั่งกินหมูกระทะคืนนี้เราทำเองเราแบบเราไม่ได้ลอกใครเลยนะโซนนี้คือแบบเราแบบตั้งใจทำมากนะมันก็สวยนะเราคิดว่ามันสวยแต่คนอื่นไม่รู้จะสวยเหมือนเราไหมคือแบบตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบกินหมูกระทะอะไรอย่างนี้นะทุกคน หมูกระทะหมากระทุอะไรอย่างนี้นะคะ แบบปิ้งไก่ปิ้งอะไรได้อย่างนี้นะนี่เห็นไหมใครอยากทำตามก็ทำได้นะแบบแล้วก็เปิดได้ดูนะ เนี่ยเปิดได้อะไรอย่างนี้เราก็จะมานั่งชิลๆนะคะ สามารถเปิดได้เนาะ ใครที่แบบอยากให้เราทำละครเกมซากุระก็บอกมาได้นะคะ แบบอยากทำเรื่องอะไรเพราะตอนนี้สมองเราอัดอั้นมากเลยไม่มีอะไรจะคิดนะคะ มันก็จะเป็นที่นั่งตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นเปียโนอาจจะพูดเร็วนิดนึงแบบพูดสับสนพูดสับสนไปมาอะไรอย่างงี้อาจจะพูดแบบว่าวิดีโอมันก็แบบเร็วตามแล้วเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราต้องอธิบายนู่นนี่นั่นแล้วเราก็พูดอะไรต่างๆนานาที่เราอยากพูดนะคะทุกคนคือแบบเราอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะแบบเป็นแบบลิ้นพันกัน โอเคนะ นี่ก็จะเดินเข้าไปนะคะวันนี้เราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูในบ้านนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูในบ้านเราต้องออกมาดูหน้าบ้านกันนะคะ
ทำไมไม่แรป
นี่ก็จะเป็นที่นั่งชิลๆนะคะนี่ก็จะเป็นหลังคาสวยๆนะคือแบบเราก็เพิ่มความเร็วนะคือแบบเราต้องเร็วไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้หรืออะไรประมาณนี้คือแบบไม่รู้จะพูดอะไรนะคะคือแบบตอนนี้ก็อัดอั้นไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะคะมันก็จะเป็นที่นั่งเอาไว้นะคะน้ำแบบ เล่นหมากรุกอะไรได้นะคะแล้วหยุดทำไมโอเคหายไปแล้วค่ะหัวร้อนครับจังหวะนี้หัวร้อนค่ะ แต่หัวร้อนมากเลยอะคือตอนนี้เราก็จะเป็นแบบ นี่จะเป็นที่เอาไว้แบบเขาเรียกว่าแบบน้ำพุนะคะตรงนี้เราคิดจะทำขันแต่แบบไม่รู้จะทำขันยังไงไม่แบบทำขันไม่ได้แบบตรงนี้ก็เอาเสียง คือแบบนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าที่แบบ ที่นั่งอะเนาะเขาเรียกว่าที่อะไรนะคน เขาเรียกว่าน้ำพุเนาะใครที่อยากให้เราสอนก็แบบบอกมาได้นะคือมันก็สวยนะเราคิดว่า จะมีบ้านของผู้ชายด้วยนะเดี๋ยว วัน วันจันทร์เราจะมารีวิวนะ คือวันอาทิตย์อะเราจะทำคลิปแบบเราจะมีคลิปหนึ่งที่จะลงนะคะทุกคน คือแบบเสาร์อาทิตย์เราจะลงทั้ง2วันเลยเนาะ ส่วนเนี่ยบ้านรอบๆนะคะทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยหลังคาเราก็แบบถักสร้างเองเนาะ เนี่ยหัวใจจากนั้นเราก็จะเข้าไปแบบ ในบ้านนะคะทุกคนเสาร์อาทิตย์เราจะลง2คลิปเสาร์อาทิตย์เราจะลง สองคลิปวันจันทร์เราจะไม่ลงดีกว่า คือแบบเราไม่รู้จะพูดอะไรนะคะลิ้นพันกัน คือแบบเราพูดไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ
หัวนี้
คือแบบนี้เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำห้องส้วม มันก็จะเป็นแบบที่อาบน้ำตรงนี้ก็จะเปิดมาเป็นความจริงนะแบบอยากเอาที่ซักผ้าอยู่ข้างนอกไงเลยเอาตู้มาบัง <laughs> มันก็จะเป็นที่แบบเปิดไว้อาบน้ำนิดๆหน่อยๆตรงนี้เราก็จะเอาเป็นที่สำหรับแมวอยู่นะคะทุกคนแบบ ที่สำหรับแมวอยู่เนาะ คือแบบมันมีชั้น2ด้วยนะ คือแบบ เดี๋ยวเราให้ดูเนาะชั้น2ก่อนที่จะไปดูชั้น2นะแต่ชั้น2อ่ะเราสร้างไม่ได้เว้ยทุกคนคือแบบเขาเรียกว่าเราลืมเว้ยเราจะสร้างชั้น2แต่ไม่ได้สร้างอ่ะดูนี่นะเนี่ย มันตันเอาไว้เว้ยแล้วเราแบบเราลืมแบบเราจะสร้างอะไรแบบเราลืมไงทุกคนว่าเราเอาตันไว้อย่าแบบใครอยากให้เราสร้างชั้น2บอกมาได้นะคือ เดี๋ยวเราจะสร้างให้นะทุกคน ชั้น2อ่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่แบบใครที่แบบคิดไอเดียมาออกดูช่องเราได้นะ เราจะสร้างอะไรแบบให้คนดูนะตรงนี้ก็เป็นที่นั่งทำการบ้านตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบดูคอมอะไรอย่างนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่นอนอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เราก็ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นที่วางรองเท้าแบบอันนี้ตู้นะเอ้าเลยออกมาข้างนอกทำไมเนี่ย <laughs> ก็คือมันได้ออกมานะข้างนอกเราคิดว่ามันเปิดได้เราลืมเลยเพราะว่าไอเดียเนี้ยเราแบบเราแบบกลัวอันเนี้ยกว่าเราจะได้เข้าเกมสุดนานมากคือแบบเราแบบทำคลิปแบบอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่ค่อยได้เข้าเกมซากุระส่วนซีตัวเราก็ไม่ได้เข้านะทุกคนคือแบบเดี๋ยวเราค่อยมาทำคอนเทนต์อะไรนะคะใครที่อยากให้เราทำเกมอะไรก็บอกได้นะ มันก็จะตัวนี้ก็เป็นสวาขโมยเงินแม่น่ะพาน้องเหมียวมาด้วยคือแบบเราก็จะนอนนะคะเปิดตู้ได้เอ้า ทุกคนน้องเหมียวหาย เอ้า ทุกคนน้องเหมียวเราหายช่างเถอะทุกคน ก็จะเป็นที่แบบนอนนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบเราคือสร้างพรมจากแบบของกินอะไรอย่างนี้นะคะคือแบบพรมก็แบบใครสังเกตก็เห็นนะแบบตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งโซฟาเนาะคือแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะคือแบบมีทีวี คือแบบตรงนี้เราก็จะเป็นทีวีเนาะทีวีแบบสำหรับอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเครื่องปริ้นอะไรอย่างนี้ก็คือเราไม่รู้จะสร้างมาทำไมเราไม่รู้จะตกแต่งเราเลยวางไว้แบบตรงนี้เราก็สามารถแบบ เปิดได้เอาเปิดไม่ได้ทุกคนแบบมันก็จะไหลๆนิดนึงนะคะแบบเราเปิดไม่ได้แต่ อาจจะเปิดได้ก็ได้นะ นะคะ คือแบบมันเปิดไม่ได้อะทุกคนเปิดไม่เอาเปิดเอาเปิดเอา เอา ทุกคนเป็นไรเนาะ เปิดไม่ได้ครับจังหวะนี้ต่อยครับเออเปิดทีวีเอาแล้วเราเปิดเอา เอากดสิ กด ไม่กดเหรอเฮ้ย เดินไปใกล้แล้วไม่ยอมกดอ่ะทุกคนเมื่อกี้เนี้ย นะกด กด ทุกคนเราเป็นอะไรเนี่ยทำไมเราไม่ยอมกดนะ อ้าวทุกคน มันยังมา นะคะคือแบบตอนที่เราไม่ใช่ทุกคนเนี่ยมันค่อย reload ใหม่นะมันคือปิดไม่ได้ค่ะจนกว่าจะค่อยปิดเออมันก็ reload ไม่ได้ก็คือเราไม่ได้ save ไปอย่างนี้นะคะ คือแบบแต่ก็จะเป็นแบบที่แบบไว้นั่งชิวๆกันมากินข้าวกันคือแบบเราก็ไม่นี่มันคือแบบสร้างสระ ว่ายน้ำนะคือไอดีเรา ที่แบบมันไม่สามารถแบบ เขาเรียกว่าแบบมันไม่สามารถแบบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนคือ มันไม่รู้มันเป็นอะไรนะ แล้วเราก็ผ่านมาหลายวันแล้วมันไม่รู้มันเป็นอะไรมันไม่ขึ้นไอดีให้นะใครที่อ่านออกบอกเราเลยนะคือเราอ่านไม่ออกคือไม่รู้จะทำยังไงนะทุกคนมันอ่านไม่ออกเลยนะแบบเราควรทำยังไงดีอะ คือแบบ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ คือก็แบบอ่ะบ๊ายบายนะทุกคน